สองตัว
เดี๋ยวละเอาดิพี่หยง
นี่ไงพี่พี่วิ่งมาแล้วโล่งๆเลยตันหยง
เอาดิยิงมัน เออไอ้เชี่ยนี่แหละไอ้เชี่ยนี่แหละน็อกน็อกน็อก โปโปน็อกโปน็อกพี่โปน็อก
ยิงฟรีได้ หยง
ยิงมันพี่หยง
เอาไปไหน
เออ
โอ้ยกว่าจะตาย
อยู่หลังกำแพงตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาอีกตัวหนึง
พี่ดีพี่ดีวิ่งลงมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ใช่
ตาหยงอยู่หน้าบ้าน
ไม่เอา เอ็ม เค มาจากไหนวะตัวหยง สวยงามพี่หยง
ขำไอ้เหี้ยนั่นที่หมายเลยพี่เมื่อกี้
ไม่น่าจะบักพี่จะเปิดลำโพงเล่นนะเว็บ ยิ่งหน่อย ไม่ได้ไปดูอันนี้เลย
พี่เปิดได้ เฮ้ยจุดกลับเลยพี่ประเด็นน่ะ ยิงมันพี่ที
มันกลับไปก่อน แม่งเอ้ย รอบ
โอเค ทำไม เรือ เรืออะไรดิ